ค่ำคืนหนึ่งมีบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นภายในบ้านของครอบครัววาดเกส ตอนแรกมันเหมือนเสียงสวดมนต์ จากนั้นเสียงตะโกนดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความสิ้นหวัง เพื่อนบ้านไม่รู้ว่าควรคิดอย่างไร แต่สิ่งที่พวกเขาได้ยินต่อมาทำให้เลือดในกายเย็นยะเยือก เมื่อตำรวจมาถึงและมองผ่านหน้าต่างสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้พวกเขาตกตะลึง หนึ่งในลูกสาวถือมีดที่เปื้อนเลือด พ่อของพวกเธอนอนนิ่งไม่ไหวติง บ้านอยู่ในสภาพยุ่งเหยิง และพี่น้องสาวสองคนนั้นดูเหมือนอยู่ในภวังค์หลุดจากความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิง ครอบครัวที่เคยอบอุ่นลงเอยเช่นนี้ได้อย่างไร คืนนี้เราจะเล่าเรื่องราวของคดีอาชญากรรมที่ทำให้ทั้งประเทศช็อกและทิ้งคำถามไว้มากกว่าคำตอบ นี่คือคดีของพี่น้องสาววาดเกส ดนตรี หากคุณเป็นแฟนตัวยงของเรื่องราวอาชญากรรม และการสืบสวนคุณต้องไม่พลาดหนังสือเล่มใหม่ของเรา The Ultimate Book of Serial Killers รวบรวม 180 ไฟล์ของฆาตกรต่อเนื่องที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลกวางจำหน่ายแล้วบน Amazon คุณยังสามารถซื้อเวอร์ชัน PDF ได้โดยตรงจากเว็บไซต์ของเราเพื่อดาวน์โหลดทันที ลิงก์อยู่ในคำอธิบายวิดีโอและคอมเมนต์ที่ปักหมุด เอาละมาดำดิ่งสู่คดีของวันนี้กัน ฆวนคาร์ลอส วาสเกสมาจากเมืองกาฟายาตีในจังหวัดซันตาออกจากบ้านเกิดตั้งแต่อายุ 15 ปีเพื่อแสวงหาโอกาสในเมืองหลวงของอาร์เจนตินา เขาตั้งรกรากในย่านกาบายิโตทำงานในร้านขายอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ที่คนท้องถิ่นเรียกว่าบูเยเรียขณะเรียนตอนกลางคืน ในชั้นเรียนยามค่ำคืนนั้นเองที่เขาได้พบกับออโรรา กามารา เรื่องราวของออโรรานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเธอถูกแม่ทิ้งตั้งแต่อายุ 6 ขวบ และเติบโตในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่เมื่อพบกับฆวนคาร์ลอสทุกอย่างเหมือนลงตัว ทั้งคู่ตกหลุมรักแต่งงานและเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านหลังใหม่ ลูกสาวคนแรกของพวกเขากาเบรียลา อเลคานดราเกิดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 1971 7 ปีต่อมาซินเวียลิเลนาเกิดเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 1978 สองพี่น้องเติบโตมาด้วยกันอย่างใกล้ชิดแยกจากกันแทบไม่ได้ในวัยเด็กแบ่งปันวันเรียนการบ้าน และความอบอุ่นของครอบครัว ทุกวันอาทิตย์ครอบครัวนี้จะไปโบสถ์ด้วยกัน แต่ความสงบสุขของชีวิตนั้นเปราะบาง ในปี 1993 สุขภาพของออโรราแย่ลงอย่างรวดเร็ว หลังจากการต่อสู้กับโรคเบาหวานเธอเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย การจากไปของเธอทำลายครอบครัวนี้ กาเบรียลาอายุ 22 ปีซินเวียเพียง 15 ปีโลกของพวกเธอพังทลาย ฆวนคาร์ลอสพยายามประคองทุกอย่างไว้แต่การสูญเสียครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อลูกสาวทั้งสอง ซินเวียเริ่มมีอาการหวาดกลัวอย่างรุนแรงเธอปฏิเสธ ที่จะออกจากบ้านเพียงลำพังด้วยความเชื่อว่ามีบางสิ่งเลวร้ายจะเกิดขึ้น เธอเริ่มหมกมุ่นว่าการตายของแม่ไม่ใช่เรื่องธรรมชาติแต่เกิดจากไสยศาสตร์ ความกลัวนี้พาเธอดำดิ่งสู่โลกของเวทมนต์และสิ่งลี้ลับ ในขณะที่กาเบรียล่าเริ่มเสียศูนย์เธอเริ่มใช้ยาเสพติดกลับบ้านดึกและยุติความสัมพันธ์ระยะยาว ความผูกพันในครอบครัวเริ่มแตกร้าว สองพี่น้องที่เคยสนิทเริ่มทะเลาะกันมากขึ้น ในปี 1997 ครอบครัววาดเกสที่ยังคงถูกหลอกหลอนด้วยความโศกเศร้าตัดสินใจย้ายบ้าน พวกเขาหวังว่าบ้านใหม่จะช่วยให้ลืมความเจ็บปวดได้ บ้านสองชั้นแห่งนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่สะดวกใกล้ที่ทำงานของคนคาร์ลอสและไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยของลูกสาว ซินเวียเรียนเศรษฐศาสตร์ส่วนกาเบรียล่าพยายามเริ่มต้นใหม่ในด้านการวาดภาพ และการออกแบบแต่ถูกไล่ออกเพราะขาดเรียนบ่อยเกินไป แทนที่จะนำความสงบมาบ้านใหม่กลับนำความหวาดกลัวมา ซินเวียเริ่มหมกมุ่นว่าบ้านนี้ถูกสาป เธออ้างว่าวัตถุเคลื่อนที่ได้เองผ้าม่านไหว โดยไม่มีลมหลอดไฟระเบิดพัดลมเปิดปิดเอง เธอเริ่มได้ยินเสียงน่าสะพรึงกลัว และค่อยๆ ลากทั้งครอบครัวเข้าสู่ภาวะจิตเภทร่วม เมื่อรับมือไม่ไหวซินเวียและกาเบรียลาหันไปหาโบสถ์ พวกเธอไปพบนักบวชในท้องถิ่น หลังจากเยี่ยมบ้านนักบวชบอกสิ่งที่พวกเธอกลัวที่สุด ซินเวียถูกวิญญาณร้ายครอบงำ คำแนะนำของเขาคือให้สวดมนต์ใช้น้ำมนต์และขอความช่วยเหลือจากศูนย์จิตวิญญาณ นั่นคือตอนที่พวกเธอได้รู้จักกับ Centro Alquimico Transmuter สถานที่ที่สัญญาจะชำระล้างจิตวิญญาณและฟื้นฟูพลัง ผู้นำของศูนย์เซคิโอจัดเวิร์กช็อปที่อ้างว่าสามารถขจัดพลังงานชั่วร้ายได้ สองพี่น้องเข้าร่วมหลายครั้ง ที่นั่นพวกเธอถูกสอนให้ชำระตัวเองด้วยการอาบน้ำด้วยสิ่งที่เรียกว่า Elixir Blanco เมื่อเวลาผ่านไปความทุ่มเทของพวกเธอต่อพิธีกรรมเหล่านี้ยิ่งเข้มข้น การชำระพลังงานกลายเป็นกิจวัตร การอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นพิธีกรรมสำคัญ และการยึดติดกับความเป็นจริงของพวกเธอก็ค่อยๆจางหาย ในตอนแรกพิธีกรรมเหล่านี้เหมือนจะช่วยได้ จากคำสารภาพของทั้งคู่ในภายหลังเหตุการณ์แปลกๆ ในบ้านดูเหมือนจะลดลง แต่ภาพลวงตานั้นพังทลายลงในคืนที่พวกเธออ้างว่าเห็นใบหน้าของซาตานในกระจก ด้วยความหวาดกลัวคนคาร์ลอสทุบกระจกนั้นเป็นเสียง ฮ่าฮ่า ทันทีหลังจากนั้นเขาหน้าแดงล้มลงและอาเจียนอย่างควบคุมไม่ได้ มีเลือดปนออกมา ด้วยความสิ้นหวังกาเบรียล่าและซินเวียถามเจ้าของตึก มีใครตายที่นี่หรือไม่ สร้างบนสุสานหรือเปล่า เจ้าของบอกว่าไม่ เมื่อหลายปีก่อนที่นี่เป็นเพียงโรงงานขัดกระจกไม่มีอะไรอื่น แต่พี่น้องสาวไม่เชื่อ พวกเธอรู้สึกว่าความชั่วร้ายกำลังเติบโต พวกเธอตัดสินใจลงมือ จากการสืบสวนในภายหลังตำรวจพบว่าในช่วงวันก่อนเกิดเหตุครอบครัวนี้ปิดตัวเองในบ้านเริ่มพิธีชำระล้างอย่างเข้มข้น พวกเขานอนด้วยกันกินน้อยและอาบน้ำด้วย Elixir Blanco บ้านกลายเป็นคุกแห่งความหวาดระแวง พี่น้องสาวเชื่อว่าพ่อของพวกเธอถูกวิญญาณร้ายในตุ๊กตาครอบงำ ภารกิจของพวกเธอคือปลดปล่อยเขา เป็นเวลา5 คืนที่เพื่อนบ้านได้ยินเสียงสวดมนต์และคำอธิษฐานดังออกมาจากบ้านวาดเกส มันน่าขนลุกแต่ไม่มีอะไรเตรียมพวกเขาให้พร้อมสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนที่ 6 คืนนั้นความเงียบของย่านนั้นแตกสลายด้วยเสียงกรีดร้องน่าสะพรึงกลัวยาวนานไม่หยุด ผู้คนตื่นขึ้นด้วยความกลัว ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขาโทรแจ้งตำรวจ ตำรวจมาถึงอย่างรวดเร็ว เมื่อมองผ่านหน้าต่างสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้พวกเขาหนาวถึงกระดูก ซินเวียกำลังแทงพ่อของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตำรวจบุกเข้าไปในบ้าน ภายในบ้านที่มืดมิดและโกลาหลพี่น้องสาวทั้งสองอยู่ในสภาพเปลือยกายตัวซีดสั่นเทาเปื้อนเลือด และอยู่ในภาวะเพ้อคลั่งเต็มขั้น ซินเวียกำมีดทำครัวแน่นพูดจาด้วยเสียงคลั่ง เธอหันไปหากาเบรียล่าและด้วยน้ำเสียงเหมือนถูกครอบงำเธอประกาศว่าพ่อของพวกเธอได้รับการปลดปล่อยแล้ว และตอนนี้ถึงตาของกาเบรียล่าที่จะได้รับการช่วยเหลือ เมื่อตำรวจพยายามปลดอาวุธเธอเธอต่อสู้ด้วยพลังที่ผิดปกติ ต้องใช้ชายฉกรรจ์5 คนเพื่อควบคุมเธอ จากนั้นพวกเขาเห็นควร คาร์ลอตร่างของเขาเปลือยกายนอนพาดอยู่บนราวบันไดเปื้อนเลือด มีบาดแผลลึกทั่วลำตัวหูขวาถูกฉีกขาด ส่วนหนึ่งของหนังศีรษะหายไป ใบหน้าถูกเฉือนจากบนลงล่างมีแผลกว้างที่แก้มซ้ายพร้อมรอยกัดชัดเจน ที่หน้าอกผู้ฆ่าต่อ สัญลักษณ์วงกลมที่มีสามเหลี่ยมอยู่ภายในเหมือนดาวห้าแฉก มีตัวอักษรแปลกๆเขียนขยุกขยิกทั่วลำตัวและหน้าท้อง เขาแทงจนตายลำไส้ถูกฉีกออกกระจัดกระจายบนพื้น มีแผลลึกที่ขาหนีบแต่ไม่มีร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ แรงจูงใจไม่ใช่ตัณหาแต่เป็นการชำระล้าง บ้านอยู่ในสภาพพังพินาศ มีอุจจาระเปื้อนพื้นห้องน้ำอาเจียนเลอะผนัง กระจกทุกบานแตกกระจาย ราวกับตัวบ้านเองเน่าเปื่อยสำหรับผู้ศรัทธาดูเหมือนซาตานมาเยือน มีเลือดเปื้อนทุกพื้นผิวผนังพื้นเคาน์เตอร์ครัว คัมภีร์ไบเบิลที่เปิดอยู่เปื้อนเลือดเทียนที่จุดทิ้งไว้เศษอาหารกระดาษห่อแปลกๆรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ซีดีที่มีปกเปื้อนสีแดง ในมุมหนึ่งมีคัมภีร์ไบเบิลที่มีข้อความถูกขีดเน้นปฏิทินเก่าที่มีรูปพระแม่มารี รูปถ่ายขาวดำของผู้หญิงวางอยู่ระหว่างครัวและห้องนั่งเล่น หนังสือเกี่ยวกับเวทมนต์ขาวดำวางกองอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่าที่นอนสามหลังบนพื้นแสดงให้เห็นว่าครอบครัวนอนด้วยกัน ในอีกห้องพบกองเสื้อผ้าและวัตถุพิธีกรรม เครื่องมือสำหรับการขับไล่วิญญาณที่ผิดพลาดจนนำไปสู่ความตาย กาเบรียล่าและซินเวียอยู่ในภาวะช็อก ทั้งคู่กำลังอาเจียนมีชิ้นเนื้อที่ผู้สืบสวนสรุปว่าเป็นส่วนของแก้มซ้ายของพ่อที่ถูกกัดออกด้วยฟันมนุษย์ พี่น้องสาวถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล กาเบรียลามีบาดแผลที่ใบหน้าและรอยช้ำที่แขนและขาซ้าย ซินเวียมีบาดแผลเล็กน้อยที่มือและต้นขา สื่อโหดร้ายคดีนี้ถูกบรรยายว่าเป็นพิธีกรรมซาตานและการกินเนื้อคน แม้แต่ตำรวจก็สั่นสะเทือน เจ้าหน้าที่บางคนที่ดูแลสถานที่เกิดเหตุสวมไม้กางเขนขณะปฏิบัติหน้าที่ หลายคนเชื่อว่าบ้านนี้ถูกสาปจริง ฮ่าฮ่า ผลชันสูตรศพทำให้ผู้สืบสวนที่ช่ำชองที่สุดยังต้องตะลึง ควนคาร์ลอสถูกแทง 130 ครั้งส่วนใหญ่เป็นแผลที่ศีรษะและคอ แต่แผลลึกที่หลอดเลือดแดงคาโรติดทำให้เขาตายในที่สุด จากการเสียเลือดอย่างหนัก แต่ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคือทีมนิติวิทยาศาสตร์สรุปว่าเขาไม่ได้ต่อสู้ ไม่มีร่องรอยบาดแผลป้องกันตัว ราวกับว่าเขายอมให้มันเกิดขึ้น 2 สัปดาห์ก่อนการฆาตกรรมครอบครัวนี้เคยพูดถึงเสียงแปลกๆจากในบ้าน บางคนในตึกจำได้ว่ากาเบรียล่าเตือนพวกเขาด้วยตัวเองว่าไม่ต้องตกใจหากได้ยินเสียงสวดมนต์ดนตรีศักดิ์สิทธิ์หรือเพลงเกรโกเรียน เธอบอกว่าพวกเขากำลังเตรียมพิธีกรรมเพื่อขับไล่วิญญาณร้าย สิ่งที่เริ่มต้นจากการชำระจิตวิญญาณกลายเป็นความตาย การสืบสวนหันไปที่ Centro Alquimico Transmuter โรงเรียนลี้ลับที่พี่น้องสาวไปขอคำแนะนำ ทางการสงสัยว่าอาจเกี่ยวข้องกับลัทธิซาตานหรือพิธีบูชายัญ พวกเขาค้นพบว่าเซคิโอผู้นำศูนย์แจกโทรศัพท์มือถือฟรีให้ผู้ติดตาม อัยการสั่งตรวจสอบการสื่อสารล่าสุดการโทรจากบ้านข้อความจากโทรศัพท์ที่แจกและทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับศูนย์ เพื่อหาว่ามีผู้สมรู้ร่วมคิดหรือเซคิโอมีส่วนในคดีหรือไม่ เมื่อความกดดันเพิ่มขึ้นผู้นำจิตวิญญาณที่เคยได้รับการนับถือจัดการแถลงข่าวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เขาอ้างว่าครอบครัวนี้ติดต่อเขาไม่ใช่เขาไปหาพวกเขา เขายืนยันว่าข้อกล่าวหาไม่มีมูลและเขาไม่รู้เรื่องการฆาตกรรม แต่ความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว ข่าวลือแพร่สะพัดว่าศูนย์ของเขาไม่ใช่สถานที่เยียวยา แต่เป็นการหลอกลวงที่ใช้ประโยชน์จากจิตใจที่เปราะบาง ขายน้ำยาสีภายใต้หน้ากากของพิธีลึกลับ สำหรับสาธารณชนดูเหมือนเป็นสมาคมลับที่แฝงตัวเป็นจิตวิญญาณ สุดท้ายด้วยหลักฐานที่ไม่เพียงพอเซคิโอพ้นจากข้อกล่าวหาทั้งหมด ไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงเขากับการฆาตกรรม ผลลัพธ์เดียวคือศูนย์ของเขาถูกปิดถาวร แต่คดีนี้จุดประกายบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น นี่ไม่ใช่แค่การฆาตกรรม มันคือความซับซ้อนของจิตเภทความลึกลับ และความรุนแรงที่โหดร้ายห่อหุ้มด้วยความเชื่อที่พร่ามัวระหว่างศรัทธาและความวิกลจริต เมื่อถูกสอบสวนกาเบรียล่าและซินเวียสารภาพทุกอย่าง พวกเธอบอกว่าซาตานครอบงำพ่อของพวกเธอและพวกเธอพยายามช่วยจิตวิญญาณของเขา ตามคำบอกเล่าของพวกเธอเป้าหมายคือปลดปล่อยเขาจากตุ๊กตาซาตานที่ควบคุมร่างกายเขา ซินเวียเชื่อว่าวิธีเดียวที่จะปลดปล่อยคือต้องตัดผิวหนังออกเพื่อกำจัดปีศาจ เธอเชื่อว่าปีศาจนั้นเคลื่อนย้ายระหว่างเธอกับกาเบรียล่าด้วย และภารกิจของพวกเธอคือชำระครอบครัวให้หมดก่อนจะสายเกินไป หลังจาก3 วันภายใต้การดูแลทางการแพทย์พี่น้องสาวถูกย้ายไปยังสถานพยาบาลจิตเวชในระบบเรือนจำ มีการรักษาความปลอดภัยสูงสุด เพราะซินเวียพยายามทำร้ายกาเบรียลาหลายครั้งโดยเชื่อว่าปีศาจย้ายเข้าไปในร่างของพี่สาว กาเบรียลามีรอยช้ำที่หลังและบาดแผล9แห่งบนใบหน้า บาดแผลที่อาจเกิดจากตัวเธอเองหรือถูกน้องสาวทำร้ายระหว่างเหตุการณ์หนึ่ง ซินเวียพูดจาไม่รู้เรื่องคาดเดาไม่ได้และรุนแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ทีมแพทย์เริ่มประเมินสภาพจิตใจของทั้งคู่ พวกเธอเข้าใจสิ่งที่ทำลงไปหรือไม่ อาการจิตเภทของพวกเธอเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องซาตานหรือไม่ ที่น่าประหลาดใจคือการตรวจระบบประสาทไม่พบความเสียหายของสมอง รายงานพิษวิทยาแสดงว่าไม่มีแอลกอฮอล์หรือยาเสพติดในร่างกาย สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องสารเคมี มันคือความเชื่อความมั่นใจ ทั้งคู่ยืนยันว่าซาตานอยู่ในบ้าน เขาครอบงำพ่อของพวกเธอ สิ่งที่พวกเธอทำคือการขับไล่ปีศาจไม่ใช่อาชญากรรม ผู้สืบสวนพิจารณาทฤษฎีอื่นสั้นๆว่าอาจมีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมระหว่างฆวนคาร์ลอสและลูกสาว แต่ไม่มีหลักฐานสนับสนุน สิ่งที่ชัดเจนคือความศรัทธาอันแน่วแน่ของซินเวียในเรื่องการครอบงำของปีศาจ คดีนี้จุดกระแสความโกรธและความหมกมุ่นทั่วประเทศ ผู้เชี่ยวชาญออกสื่อนักจิตวิทยาเรียกมันว่าเป็นกรณีคลาสสิกของอาการหลงผิดร่วมกัน ที่ถูกกระตุ้นด้วยความโศกเศร้าและความเจ็บป่วยทางจิตที่ไม่ได้รับการรักษา นักวิชาการด้านศาสนาโต้แย้งว่าอาจเป็นกรณีของการครอบงำที่แท้จริง เมื่อการสืบสวนลึกขึ้นมีเสียงใหม่ปรากฏ ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาคนหนึ่งเปิดเผยว่าซินเวียติดต่อเธอก่อนการฆาตกรรมหลายสัปดาห์ อ้างว่ามีปีศาจอยู่ในบ้าน การเปิดเผยนี้เปลี่ยนโทนของการสืบสวนและทำให้คดีลึกลับยิ่งขึ้น เกิดอะไรขึ้นในบ้านนั้น มันกลายเป็นหนึ่งในคดีอาชญากรรมที่น่าสะพรึงกลัวและลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์อาร์เจนตินา มี3ทฤษฎีเกิดขึ้น ทฤษฎีแรก พิธีกรรมซาตานที่ผิดพลาดความพยายามอย่างสิ้นหวังในการขับไล่ซาตานจากฆวน คาร์ลอส โดยลูกสาวเชื่อว่าเขาถูกครอบงำและความรุนแรงเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยจิตวิญญาณของเขา ทฤษฎีที่2การจิตเภทแตกสลายพายุแห่งความหลงผิดที่ถูกกระตุ้นด้วยความโศกเศร้าความเจ็บป่วยทางจิตและอิทธิพลของความเชื่อจิตวิญญาณที่อันตราย ทฤษฎีที่3การหลอกลวงที่วางแผนไว้ว่าพิธีกรรมความวิกลจริตและการครอบงำเป็นการแสดงเพื่อปกปิดสิ่งที่มืดมนกว่านั้น ผู้สืบสวนบางคนสงสัยว่ามีความสัมพันธ์ต้องห้ามระหว่างฆวนคาร์ลอสและกาเบรียลา นักจิตแพทย์ตั้งทฤษฎีว่าหากซินเวียเชื่อว่าพ่อของเธอกระทำสิ่งน่าสะพรึงกลัวกับพี่สาวและพี่สาวกับพ่อ คำอธิบายเดียวที่ใจเธอยอมรับได้คือการครอบงำของซาตาน และเธอต้องหยุดมัน ในตรรกะที่บิดเบี้ยวของซินเวียเธอเชื่อว่าเธอกำลังชำระครอบครัวผ่านพิธีกรรมอันร้ายแรง แต่สุดท้ายศาลตัดสินในสิ่งที่ทำให้หลายคนช็อก นี่ไม่ใช่อาชญากรรมซาตาน ไม่ใช่การวางแผน มันคือการจิตเพศร่วมกัน ตามที่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชกาเบรียลามีอาการคล้ายโรคจิตเภทเธอมีช่วงเวลาที่ชัดเจนแต่ถูกชักจูงได้ง่าย ซินเวียถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเภทรูปแบบอันตราย สภาพของทั้งคู่ส่งเสริมกันและการนำไปสู่ความวิกลจริต อิทธิพลของ Central Transmuter ด้วยการสอนลึกลับและพิธีกรรมถูกมองว่าเป็นตัวกระตุ้นไม่ใช่สาเหตุ พี่น้องสาวมีอาการป่วยทางจิตที่ไม่ได้รับการรักษา พิธีกรรมเหล่านั้นขยายความหลงผิดของพวกเธอ ในทางกฎหมายทั้งคู่ถูกตัดสินว่าไม่ต้องรับผิดทางอาญา ผู้พิพากษาตัดสินว่าซินเวียเป็นผู้ลงมือฆาตกรรม แต่เธอไม่เข้าใจถึงธรรมชาติของการกระทำ กาเบรียลาแม้จะมีส่วนในพิธีกรรมก่อนการฆาตกรรม แต่ไม่ได้มีส่วนในตัวการฆ่า เธอพ้นจากความรับผิดทางอาญาแม้จะยังมีความสงสัยหลงเหลือ แม้เวลาผ่านไปหลายปีทั้งคู่ยืนยันว่าซาตานอยู่ที่นั่นในคืนนั้น กาเบรียลาให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่าสื่อเข้าใจผิดทั้งหมด ไม่เราไม่เคยมีความสัมพันธ์กับพ่อและนี่ไม่ใช่อาชญากรรมซาตานจิตใจของน้องสาวฉันถูกวางยาถูกศูนย์นั้นล้างสมอง เธอบรรยายพิธีกรรมนั้นว่าควบคุมไม่ได้ การฟื้นตัวของกาเบรียลาใช้เวลากว่า1 ปี เมื่อมีสติเธอได้รับการปล่อยตัว แต่การเป็นอิสระไม่ได้หมายถึงความสงบ เธออยากเข้าใจ เธอไปเยี่ยมซินเวียที่โรงพยาบาลถามว่าทำไม แต่น้องสาวหลบเลี่ยงและพูดถึงเรื่องอื่น ในการสัมภาษณ์ครั้งต่อมากาเบรียลากล่าวว่า ฉันให้อภัยเธอแต่จะไม่มีวันอยู่กับเธอตามลำพังอีกเธอยังอันตราย เธอยังบอกว่าระบบยุติธรรมปฏิบัติกับเธอเหมือนอาชญากรตั้งแต่แรก ถูกขังถูกตัดสินโดยสื่อ พวกเขาเรียกฉันว่าบ้าฆาตกร แต่ฉันก็เป็นเหยื่ออีกคน ศาลฎีกาสุดท้ายตัดสินให้กาเบรียลาพ้นผิดทุกข้อกล่าวหา เธอพยายามสร้างชีวิตใหม่ไปอยู่กับญาติแล้วย้ายไปอยู่ในหอพัก ในปี 2002 เธอพบผู้ชายคนหนึ่ง ทั้งคู่ย้ายมาอยู่ด้วยกันและมีลูก แต่เมื่อเขารู้เรื่องราวของเธอเขาก็จากไป เธอกล่าวว่าสักวันฉันจะบอกลูกของฉันว่าจริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ข่าวลือไม่ใช่พาดหัวข่าวแต่เป็นความจริง ส่วนซินเวียเธอได้รับการปล่อยตัวจากโรงพยาบาลในปี 2003 เธอกลับไปเรียนต่อด้านเศรษฐศาสตร์อย่างเงียบ ฮ่าฮ่าอาการหลอนของเธอหยุดลงแต่จิตแพทย์ยังมองว่าเธอเป็นภัย ตั้งแต่นั้นมาพี่น้องสาวทั้งสองไม่เคยติดต่อกันอีก ชีวิตของพวกเธอแยกจากกันตลอดกาลชะตากรรมถูกผนึกด้วยคืนนั้น บ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้างนานกว่า6 ปี ถูกปิดผนึกเพื่อการพิจารณาคดีแล้วถูกทุกคนหลีกเลี่ยง ไม่มีใครต้องการมันแม้แต่หลังจากการชำระล้างทางจิตวิญญาณ สุดท้ายญาติของเจ้าของย้ายเข้ามาอยู่ แต่บ้านนั้นยังคงเปื้อนด้วยสิ่งที่เกิดขึ้น ถูกหลอกหลอนด้วยเหตุการณ์ในอดีต พี่น้องสาววาดเกสเป็นอิสระในวันนี้ 25 ปีต่อมาคดีนี้ปิดลงแต่คำถามยังดังก้อง เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น เป็นการขับไล่ซาตานความวิกลจริตร่วมหรือการหลอกลวงที่วางแผนไว้ ดนตรี ขอบคุณที่รับชม Latin Crimes ที่ซึ่งเราเปิดเผยเรื่องราวอาชญากรรมที่น่าตกใจ และไม่เคยถูกเล่าจากทั่วลาตินอเมริกา อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตการสืบสวนล่าสุดของเรา เราร่วมกันแสวงหาความจริงและความยุติธรรมในทุกเรื่องราว พบกันครั้งหน้า สิ่งที่พวกเธอทำคือการขับไล่ปีศาจไม่ใช่อาชญากรรม ผู้สืบสวนพิจารณาทฤษฎีอื่นสั้นๆว่าอาจมีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมระหว่างควนคาร์ลอสและลูกสาว แต่ไม่มีหลักฐานสนับสนุน สิ่งที่ชัดเจนคือความศรัทธาอันแน่วแน่ของซินเวียในเรื่องการครอบงำของปีศาจ คดีนี้จุดกระแสความโกรธและความหมกมุ่นทั่วประเทศ ผู้เชี่ยวชาญออกสื่อนักจิตวิทยาเรียกมันว่าเป็นกรณีคลาสสิกของอาการหลงผิดร่วมกัน ที่ถูกกระตุ้นด้วยความโศกเศร้าและความเจ็บป่วยทางจิตที่ไม่ได้รับการรักษา นักวิชาการด้านศาสนาโต้แย้งว่าอาจเป็นกรณีของการครอบงำที่แท้จริง เมื่อการสืบสวนลึกขึ้นมีเสียงใหม่ปรากฏ ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาคนหนึ่งเปิดเผยว่าซินเวียติดต่อเธอก่อนการฆาตกรรมหลายสัปดาห์ อ้างว่ามีปีศาจอยู่ในบ้าน การเปิดเผยนี้เปลี่ยนโทนของการสืบสวนและทำให้คดีลึกลับยิ่งขึ้น เกิดอะไรขึ้นในบ้านนั้น มันกลายเป็นหนึ่งในคดีอาชญากรรมที่น่าสะพรึงกลัวและลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์อาร์เจนตินา มี3ทฤษฎีเกิดขึ้น ทฤษฎีแรก พิธีกรรมซาตานที่ผิดพลาดความพยายามอย่างสิ้นหวังในการขับไล่ซาตานจากควน คาร์ลอตโดยลูกสาวเชื่อว่าเขาถูกครอบงำและความรุนแรงเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยจิตวิญญาณของเขา ทฤษฎีที่2การจิตเภทแตกสลายพายุแห่งความหลงผิดที่ถูกกระตุ้นด้วยความโศกเศร้าความเจ็บป่วยทางจิตและอิทธิพลของความเชื่อจิตวิญญาณที่อันตราย ทฤษฎีที่3การหลอกลวงที่วางแผนไว้ว่าพิธีกรรมความวิกลจริตและการครอบงำเป็นการแสดงเพื่อปกปิดสิ่งที่มืดมนกว่านั้น ผู้สืบสวนบางคนสงสัยว่ามีความสัมพันธ์ต้องห้ามระหว่างควนคาร์ลอสและกาเบรียลา นักจิตแพทย์ตั้งทฤษฎีว่าหากซินเวียเชื่อว่าพ่อของเธอกระทำสิ่งน่าสะพรึงกลัวกับพี่สาวและพี่สาวกับพ่อ คำอธิบายเดียวที่ใจเธอยอมรับได้คือการครอบงำของซาตาน และเธอต้องหยุดมัน ในตรรกะที่บิดเบี้ยวของซินเวียเธอเชื่อว่าเธอกำลังชำระครอบครัวผ่านพิธีกรรมอันร้ายแรง แต่สุดท้ายศาลตัดสินในสิ่งที่ทำให้หลายคนช็อก นี่ไม่ใช่อาชญากรรมซาตาน ไม่ใช่การวางแผน มันคือการจิตเภทร่วมกัน ตามที่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชกาเบรียลามีอาการคล้ายโรคจิตเภทเธอมีช่วงเวลาที่ชัดเจนแต่ถูกชักจูงได้ง่าย ซินเวียถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเภทรูปแบบอันตราย สภาพของทั้งคู่ส่งเสริมกันและกันนำไปสู่ความวิกลจริต อิทธิพลของ Central Transmuter ด้วยการสอนลึกลับ และพิธีกรรมถูกมองว่าเป็นตัวกระตุ้นไม่ใช่สาเหตุ พี่น้องสาวมีอาการป่วยทางจิตที่ไม่ได้รับการรักษา พิธีกรรมเหล่านั้นขยายความหลงผิดของพวกเธอ ในทางกฎหมายทั้งคู่ถูกตัดสินว่าไม่ต้องรับผิดทางอาญา ผู้พิพากษาตัดสินว่าซินเวียเป็นผู้ลงมือฆาตกรรม แต่เธอไม่เข้าใจถึงธรรมชาติของการกระทำ กาเบรียล่าแม้จะมีส่วนในพิธีกรรมก่อนการฆาตกรรม แต่ไม่ได้มีส่วนในตัวการฆ่า เธอพ้นจากความรับผิดทางอาญาแม้จะยังมีความสงสัยหลงเหลือ แม้เวลาผ่านไปหลายปีทั้งคู่ยืนยันว่าซาตานอยู่ที่นั่นในคืนนั้น กาเบรียลาให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่าสื่อเข้าใจผิดทั้งหมด ไม่เราไม่เคยมีความสัมพันธ์กับพ่อและนี่ไม่ใช่อาชญากรรมซาตานจิตใจของน้องสาวฉันถูกวางยาถูกศูนย์นั้นล้างสมอง เธอบรรยายพิธีกรรมนั้นว่าควบคุมไม่ได้ การฟื้นตัวของกาเบรียลาใช้เวลากว่า1 ปี เมื่อมีสติเธอได้รับการปล่อยตัว แต่การเป็นอิสระไม่ได้หมายถึงความสงบ เธออยากเข้าใจ เธอไปเยี่ยมซินเวียที่โรงพยาบาลถามว่าทำไม แต่น้องสาวหลบเลี่ยงและพูดถึงเรื่องอื่น ในการสัมภาษณ์ครั้งต่อมากาเบรียลากล่าวว่า ฉันให้อภัยเธอแต่จะไม่มีวันอยู่กับเธอตามลำพังอีกเธอยังอันตราย เธอยังบอกว่าระบบยุติธรรมปฏิบัติกับเธอเหมือนอาชญากรตั้งแต่แรก ถูกขังถูกตัดสินโดยสื่อ พวกเขาเรียกฉันว่าบ้าฆาตกร แต่ฉันก็เป็นเหยื่ออีกคน ศาลฎีกาสุดท้ายตัดสินให้กาเบรียลาพ้นผิดทุกข้อกล่าวหา เธอพยายามสร้างชีวิตใหม่ไปอยู่กับญาติแล้วย้ายไปอยู่ในหอพัก ในปี 2002 เธอพบผู้ชายคนหนึ่ง ทั้งคู่ย้ายมาอยู่ด้วยกันและมีลูก แต่เมื่อเขารู้เรื่องราวของเธอเขาก็จากไป เธอกล่าวว่าสักวันฉันจะบอกลูกของฉันว่าจริงๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ข่าวลือไม่ใช่พาดหัวข่าวแต่เป็นความจริง ส่วนซินเวียเธอได้รับการปล่อยตัวจากโรงพยาบาลในปี 2003 เธอกลับไปเรียนต่อด้านเศรษฐศาสตร์อย่างเงียบ ฮ่าฮ่า อาการหลอนของเธอหยุดลงแต่จิตแพทย์ยังมองว่าเธอเป็นภัย ตั้งแต่นั้นมาพี่น้องสาวทั้งสองไม่เคยติดต่อกันอีก ชีวิตของพวกเธอแยกจากกันตลอดกาล ชะตากรรมถูกผนึกด้วยคืนนั้น บ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้างนานกว่า6 ปี ถูกปิดผนึกเพื่อการพิจารณาคดีแล้วถูกทุกคนหลีกเลี่ยง ไม่มีใครต้องการมันแม้แต่หลังจากการชำระล้างทางจิตวิญญาณ สุดท้ายญาติของเจ้าของย้ายเข้ามาอยู่ แต่บ้านนั้นยังคงเปื้อนด้วยสิ่งที่เกิดขึ้น ถูกหลอกหลอนด้วยเหตุการณ์ในอดีต พี่น้องสาววาดเกสเป็นอิสระในวันนี้ 25 ปีต่อมาคดีนี้ปิดลงแต่คำถามยังดังก้อง เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น เป็นการขับไล่ซาตานความวิกลจริตร่วมหรือการหลอกลวงที่วางแผนไว้ ดนตรี ขอบคุณที่รับชม Latin Crimes ที่ซึ่งเราเปิดเผยเรื่องราวอาชญากรรมที่น่าตกใจ และไม่เคยถูกเล่าจากทั่วลาตินอเมริกา อย่าลืมกดไลค์สมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตการสืบสวนล่าสุดของเรา เราร่วมกันแสวงหาความจริงและความยุติธรรมในทุกเรื่องราว พบกันครั้งหน้า